แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะวันนี้พี่กุ้ง มา ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่กุ้งก็มีพระฤาษีนะคะที่อยู่ประจำที่ร้านพี่กุ้งนะคะท่านเป็นผู้ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระประจำนะคะแฟนคลับนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้แฟนคลับที่น่ารักเห็นกันนะคะ ดูนะคะเห็นไหมคะ นี่คือพระฤาษีพ่อแก่มหารวยหรือพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำค่ะที่พี่กุ้งขึ้นขันรับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่านเป็นผู้จิตใจดีมีเมตตานะคะเป็นผู้ ทรงศีลนะคะเวลาพี่กุ้งจะมีการทำพิธีสวดมนต์อิติปิโส นะคะท่านก็ที่จะพระฤาษีท่านก็จะเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะด้วยบุญบารมีแห่งเทพพี่กุ้งเป็นคนที่ นับถือและก็ศรัทธาพระฤาษีพ่อแก่มหารวยพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำท่านจะให้วิชาสอนนะคะพี่กุ้งนะคะนี่คือดอกไม้นะคะเป็นดอกกุหลาบค่ะไม่ต้องเป็นดอกกุหลาบที่ไม่ใช่ดอกกุหลาบจริงนะคะเป็นดอกกุหลาบธรรมชาตินะคะเป็นพลาสติกนะคะท่านชอบสีสันนะคะนี่อยู่ห้องเทพค่ะแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็จะมีเศียรพญานาค9เศียรเห็นไหมคะ มีเศียรพญานาคแล้วก็มีรูปประคำพี่กุ้ง โทษนะเจ้าค่ะลูกก็จะมีรูปประคำให้กับพระฤาษีพ่อแก่มหารวยพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำค่ะท่านก็ให้วิชานะคะให้ ครูบาอาจารย์สำหรับพี่กุ้งแล้วก็ให้ศิลปะทุกอย่างเลยนะคะแฟนคลับแล้วก็ให้ความสวยคงกระพันนะคะพี่กุ้งนี่ก็อายุ ใกล้จะ50แล้วนะคะแฟนคลับแต่ก็ยังเป็นสาวอยู่เลยนะคะเป็นสาวที่คงกระพันด้วยท่านนะคะปกปักยิ่งสวดมนต์เท่าไหร่ยิ่งเราจะอายุยั่งยืนยิ่งจะเป็นสาวคงกระพันมีบุญมีบารมีมีเสน่ห์ด้วยนะคะถ้าใครนับถือพ่อแก่นะคะ พระฤาษีพ่อแก่คนนั้นก็จะเป็นคนมีบุญนะคะการที่เรา จะทำบุญนะคะไม่ยากเลยค่ะแฟนคลับด้วยพระฤาษีพ่อแก่ท่านจะบอกว่าบุญเราถ้าเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเรานะคะนี่คือด้วยญาณบุญบารมีของพระฤาษีท่านจะบอกไว้เลยว่า ลูกเอ๋ยก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อนเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจาก จนพ้นตัวเมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า นี่ล่ะค่ะ ด้วยพระฤาษีพ่อแก่มหารวยพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำนะคะ ท่านจะบอกให้ทุกคนมันถือศีลภาวนาช่วยเหลือสัตว์โลกนะคะ มนุษย์เราหรือสัตว์โลกทั่วไปอย่าไปเบียดเบียนอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จงมีเมตตาซึ่งกันและกันแม้แต่สามีภรรยา ถ้าไม่ถูกคอกันหรือไม่รักกันแล้ว หรือไม่หมดรักกันแล้ว อย่าไปเหนี่ยวรั้งจงปล่อยวาง เวรกรรมทุกอย่างก็จะหลุดพ้นวิบากกรรม คนเราเกิดเป็นมนุษย์ต้องใช้ชดใช้กรรมหนี้สินเก่า กรรมเก่าที่เราเคยสร้างมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ขอให้ทุกๆท่านหมั่นถือศีลปฏิบัติแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกตัวตนนะคะ เกิดเป็นมนุษย์ต้องใช้หนี้กรรมนะคะ ถึงคุณจะเกิดมารวยนั่นคือบุญเก่าเขาหนุนนำนะคะ คนไหนทำความดี ความดีจะช่วยเหลือ คนไหนทำความชั่ว ก็เหมือนเงาติดตามตัว ก็หนีไม่พ้นความชั่วนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานกันทุกท่าน อนุโมทนาสาธุ